ทดสอบอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวแบบผสมไฟของคุณปัทมาพรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ใช้งานแบบผสมไฟก็จะทดสอบแบบผสมไฟให้ดูครับ ตอนนี้ก็มีด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผง mono half cell สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ เก้า แผง มี เอ ซี in ครับ มีโหลดใช้งาน เดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องก่อนนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผล แล้วก็มีสัญลักษณ์ พี พี แบบนี้นะครับ เข้าไปดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ว่าตั้งค่ายังไง ทำไมถึงพังนะครับ เมนูที่หนึ่งนะครับ ตั้งเป็น เอส บี ยู ถ้าใช้งานแบบผสมไฟจริงๆนะครับ ก็ต้องตั้งเป็น เอส โอ แอล แบบนี้นะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบหก ต้องตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ก็ตั้งเท่านี้นะครับ ในการใช้งานแบบผสมไฟ ก็จะทำการเปิดสวิตช์ power ครับ เปิด ตอนนี้มีไฟออกด้าน เอ ซี out แล้วนะครับ จะเท่ากับ เอ ซี in เลยครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ โวลต์ ไฟบ้านผมมีเท่านี้นะครับ ผมจะเปิดโหลด สักนิดนึงนะครับ เอาละครับ โหลดอยู่ประมาณ สี่ร้อย วัตต์ นี่ครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ วัตต์ มาดูที่มิเตอร์ดิจิตอลครับ ก็จะหมุน ประมาณนี้ ครับ ก็คือใช้งาน แบบผสมไฟ แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมนะครับ ก็คือใช้ไฟจากการไฟฟ้าเพียวๆเลยตอนนี้ครับ ผมจะจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับ เราดู ถ้ามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่อง เมื่อเครื่อง ทำงานแล้วนะครับ มิเตอร์ของการไฟฟ้า ก็จะ หมุนช้าลงนะครับ ก็คือใช้แผงไปจ่ายให้โหลดเต็มๆเลยตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงเย็นแล้วครับ ไม่รู้ว่าไฟแผงมาได้ที่เท่าไหร่นะครับ ไฟจากแผงมาที่ สามร้อยสี่สิบ โวลต์ครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ สี่ร้อยแปดสิบสอง วัตต์ครับ ไม่มีการชาร์จนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีแบต จะเห็นว่าตอนนี้ไฟจากแผงจ่ายที่ สี่ร้อยเก้าสิบ วัตต์ครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มโหลดเข้าไป เพิ่มอีก ห้าร้อย นะครับ เราดู ขึ้นมาแล้ว เป็น หนึ่งพัน วัตต์ครับ หนึ่งพัน วัตต์ มาดูว่ามีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าหรือเปล่า มิเตอร์ มิเตอร์ก็เกือบจะไม่หมุนเหมือนเดิมนะครับ แปลว่าตอนนี้แผงของเราจ่ายเพียงพอนะครับ ถ้าประมาณนี้ไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมได้ไหมครับ ผมจะลองปิดไฟด้าน เอ ซี นะครับ โหลดที่ เก้าร้อย วัตต์ ปิด อ่า ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับ โหลดอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งพัน วัตต์ อ่ะ จะเห็นสัญลักษณ์จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เข้าภาค ดี ซี to เอ ซี นะครับ อ๋อ ปิดจ่ายหน้าโหลด อ่า ปิดหน้าจอไว้นะครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ จ่ายให้โหลดตรงๆเลยครับ ตอนนี้ไม่มีไฟด้าน เอ ซี เข้าร่วมนะครับ นะ ทางนี้ทางนั้นต้องดูแผงโซลาร์เซลล์ของเราด้วยนะครับ ว่าจ่ายได้พอหรือเปล่า อันนี้ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ การใช้งานแบบผสมไฟควรมีแหล่งจ่ายสองแหล่งขึ้นไปนะครับ ก็คือด้าน เอ ซี แล้วก็ด้านแผงโซลาร์เซลล์ ผมจ่าย เอ ซี เข้านะครับ เหมือนเดิม ถ้าไม่มี เอ ซี เอ ซี ก็นิ่งนะครับ จ่ายไฟ เอ ซี in เข้านะครับ เครื่องต้องคำนวณใหม่นะครับ เมื่อคำนวณได้แล้วก็หยุดนิ่งแบบนี้ นี่ผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปอีก ห้าร้อย นะครับ เราดู โอ้ ห้าร้อย ก็เกือบจะไม่หมุนเหมือนกันครับ แปลว่าตอนนี้ไฟแผงผมมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ เอาเพิ่มเข้าไปอีก ห้าร้อย ครับ เอาละครับ ตอนนี้หมุนเร็วขึ้นนะครับ แปลว่าตอนนี้แผงผมไม่พอละครับ มาดูที่หน้าจอ ไฟแผงผมมาได้ที่พันห้า พันหกร้อยนะครับ โหลดใช้จริงๆตอนนี้ที่ พันเก้า ครับ อ่า ไฟแผงมา พันหก เราใช้ พันเก้า อีก สามร้อย วัตต์นะครับ อีก สามร้อย สี่ร้อย วัตต์ก็ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาเข้าร่วมมาผสมนะครับ มาดูที่มิเตอร์เหมือนเดิม หมุนประมาณนี้ครับ กับโหลด พันเก้าร้อย วัตต์ ถ้าไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมจะหมุนประมาณเท่าไหร่ลองดูนะครับ อันนี้เหลือไฟ เอ ซี in ล้วนๆครับ หมุนเร็วมากครับ ผมจะจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอฟังเสียงเตือน
ปัญหาอีน่ะ
นะครับ อ่า มีเสียงเตือนแล้ว มิเตอร์การไฟฟ้าก็จะหมุนช้าลงแบบนี้ครับ ไม่มีการย้อนแน่นอนครับ การใช้งานแบบผสมไฟ จะลดโหลดนะครับ นี่ครับ ถ้าโหลด เราน้อยกว่าที่แผงผลิตได้ครับ มิเตอร์การไฟฟ้าเกือบจะไม่หมุนเลยครับ ใช้งานสบายๆครับ เครื่องนี้ครับปิดหน้าจอไว้ครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ เครื่องนี้ จะทดสอบ overload ก็คงไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าไฟจากการไฟฟ้า มันบายพาสจ่ายให้โหลดครับ เราก็ใช้โหลดได้เต็มที่เลยครับ แต่แต่ก็ไม่ควรเกินกำลังของเครื่องนะครับ กำลังของเครื่องให้มา ห้าพันห้าร้อย วัตต์ การใช้งานแบบผสมไฟก็ไม่ควรใช้เกิน ห้าพันห้าร้อย วัตต์ครับ เนื่องจากว่ารีเลย์ของมันตัวเล็ก นี่ครับ ตัวดำๆนี่เลยครับ รีเลย์ที่ใช้ในการตัดต่อไฟ ถ้าเราใช้โหลดเกินไปครับ หน้า contact relay อาจจะติดกันทำให้เครื่องเสียหายได้ครับ เอาละก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ